สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ มาพบกับผึ้งหวานพระบ้าน EP ที่ 56 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ หากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์มาได้เลย หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ แอดไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะจ๊ะ ค่ะในรูปไลน์จะเป็นรูปผู้หญิงใส่เสื้อยีนนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกนะคะ วันนี้ก็มีเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาทเหมือนเดิมนะคะ 300 บาทส่งฟรี ไปรษณีย์ไทยส่งด่วน EMS นะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทาง ขออนุญาตบวกเพิ่ม 60 บาท รับหลายองค์ก็บวกเพิ่มแค่ 60 บาทนะคะ ขอเป็นคนที่รับจริงนะคะพี่ๆ ไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่องค์แรกเลยนะจ๊ะ องค์แรกนะคะเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ เขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ค่ะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปองค์ที่สองนะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ อยู่ในกรอบนะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สองนะคะ ต่อไปองค์ที่สาม หลวงพ่อสงฆ์นะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดเจ้าฟ้าสาราลอย 2505 นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่ เป็นเต่านะคะ ในกรอบใส ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อไม้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ เต่าองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้า องค์ที่ห้าหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทิมไตรมาส18นะคะ ค่ะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หก หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ พ.ศ. 2518 นะคะ เขียนด้านหลังเขียนว่ามณฑลทหารบกที่7ค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ ค่ะองค์ที่7นะคะหลวงพ่อเกษม อุ๊ยขอโทษทีค่ะองค์ที่6นะคะพี่ๆองค์ที่6นะ ต่อไปองค์ที่7นะคะหลวงพ่อมุมนะคะ เขียนพ.ศ. 2017 2517นะคะ เขียนวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ค่ะหลวงพ่อมุมองค์ที่7นะคะ ต่อไปองค์ที่8เป็นพระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้พระเนื้อดินไม่ทราบที่องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะคะ องค์ที่9หลวงปู่ศรี ด้านหน้าเขียนว่าอายุยืนนะคะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2517นะคะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ค่ะหลวงปู่ศรีอายุยืนองค์ที่9นะคะ ต่อไปองค์ที่10พระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขา เรียกว่าอะไรนะคะพี่ๆ แต่ว่าเหมือนมี แกะสลักเป็นรูปพระราหูอมจันทร์นะคะ ด้านข้าง ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12ไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13หลวงพ่อปานนะคะ ค่ะ หลวงพ่อปานองค์ที่14นะคะ เอ๊ะ หลวงพ่อปานองค์ที่13นะคะพี่ๆ องค์ที่13นะคะ ต่อไปองค์ที่14พระไม่ทราบที่นะคะ ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15พระอาจารย์นำนะคะ พระอาจารย์นำแก้วจันทร์วัดดอนสารานะคะ พ.ศ. 2519 นะคะ ค่ะพระอาจารย์นำนะคะ องค์ที่15นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเป็นเต่านะคะ เขียนด้านหน้าว่าหลวงพ่อหลิว วัดไร่แตงทอง นครปฐม 2535 นะคะ ค่ะเต่าหลวงพ่อหลิวนะคะ องค์ที่16นะคะ ต่อไปองค์ที่17นะคะ เป็นนางกวักนะคะพี่นางกวักไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18ไม่ทราบที่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ค่ะองค์นี้นะคะ องค์ที่18นะคะ18ต่อไปองค์ที่19พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20พระปิดตาไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่20นะคะ ต่อไปองค์ที่21องค์ที่21เขียนว่า หลวงพ่อทองมานะคะ ถาวโร นี่นะคะหลวงพ่อทองมาองค์ที่21นะคะ ต่อไปองค์ที่22หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เขียนพศ17นะคะ หลวงพ่อเกษมองค์นี้องค์ที่22นะคะ ต่อไปองค์ที่23หลวงพ่อดิ่งนะคะ วัดบางวัว หลวงพ่อดิ่งนะคะ องค์ที่ 23 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 24 พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาองค์นี้องค์ที่ 24 นะคะ ต่อไปเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้มีน้ำหนักนะคะ ค่ะหลวงพ่อทวดนะคะ องค์ที่ 25 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 26 นะคะ เป็นพระ20เขาเรียกพระ 25 ศตวรรษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะ พร้อมกรอบนะคะในกรอบ ค่ะองค์นี้นะคะ องค์ที่ 26 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 27 พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาไม่ทราบที่องค์ที่ 27 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 28 นะคะ พระเนื้อดินไม่ทราบที่นะคะ ค่ะองค์นี้องค์ที่ 28 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 29 พระพุทธชินราชนะคะ ด้านหลังเขียนวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ จังหวัดพิษณุโลก ค่ะ องค์นี้องค์ที่ 29 นะคะ ต่อไปองค์ที่ 30 นะคะ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ พร้อมกรอบนะคะ ด้านหลังเขียนเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่า ค่ะ อันนี้ ท่านอาจารย์เอี่ยมนะคะ องค์ที่ 30 นะคะ ค่ะวันนี้ก็มีครบทุกองค์แล้วนะคะ 30 องค์นะเจ้าวันนี้ หากพี่ๆท่านใดชื่นชอบองค์ไหนก็แอดไลน์หรือโทรมาได้เลยนะคะ ถ้าคนรับแบบเก็บเงินปลายทางขอคนที่รับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ เห็นใจแม่ค้านะคะ ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ วันนี้วันอาทิตย์ต่อไปก็เป็นวันพฤหัสนะคะ ช่วงประมาณ1 ทุ่มกว่าๆนะคะ หรือว่า แล้วแต่อินเทอร์เน็ตนะคะ พี่ๆว่าจะ ดีหรือเปล่านะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ฝากติดตามชม EP หน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ